ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะสอนทำ สอนเพาะลูกเมเปิลนะครับ เมเปิล สำหรับเมเปิลนะ เราจะปลูกง่ายๆ ครับ แค่มีน้ำ แล้วก็เมล็ด แล้วก็กระถาง แล้วก็ดิน ขุยมะพร้าว อะไรประมาณนี้นะครับ แกะเม็ดนะครับ ต้องเอาเปลือกที่เหมือนเป็นใบๆ ออกนะครับ เพื่อจะได้งอกง่ายขึ้น แล้วก็รากจะได้ออกเร็วขึ้นนะครับ ก็แกะเข้าไปครับ แกะไป แกะไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเอาตามที่อยากปลูกกี่เม็ดกี่เม็ดนะครับ ส่วนผมจะปลูกประมาณ 5 เม็ดนะครับ ครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วเราก็แช่ไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ 10-20 นาที แล้วก็เอาไปใส่กระถางเลยครับ ครับ นี่ครับกระถางครับ ใส่เสร็จแล้วครับ ใส่ให้แล้วก็เอาน้ำโรยๆ นิดหน่อย นี่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ ครับ เอาไปทิ้งไว้ข้างบนก็ได้ครับ เปลือก ครับผม แล้วก็เอาไปตั้งเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ รอดูว่าไม่รู้ว่าจะงอกได้หรือเปล่า น่าจะงอกได้นะครับ ครับผม ก็ดูกันนะครับ ประมาณ 4-5 วัน เดี๋ยวในใบเขาเขียวว่าเขาจะน่าจะงอกนะครับ ครับผม แต่ที่ผมทำนะครับ แบบนี้นะครับ ผมทิ้งไว้แค่คืนเดียว ผมรู้สึกว่าเขาจะงอกขึ้นแล้วนะครับ ไอ้ที่เขียวๆ นะครับ ตรงจุดที่มือผมชี้ไปนะครับ ครับผม เหมือนเขาจะงอกขึ้นแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่าครับ ก็ขอบคุณนะครับ